นั่งอยู่กับคุณหมอจิรวดีนะครับ วันนี้จะถามเจาะลึกในเรื่องของนมแพะกับคนที่เป็นโรคเบาหวานและความดัน คุณหมอรบกวนถามข้อมูลทางการแพทย์อีกนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเอ่อเอาเบาหวานกับความดันเนี่ยตอนนี้คนไทยเป็นกันเยอะมาก
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ คุณหมอเองก็เห็น
มีคนไข้เบาหวานความดันใช่
ในเรื่องของ statistic ที่มันขึ้นมาทุกปีโดยที่ไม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 ่ร่วงลงเลยเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะมีการรณรงค์อะไรก็ตาม
อืม
ทีเนี้ยผมเองนะครับ แล้วก็หลายๆคนที่ผมรู้จักนะฮะก็มีญาติและครอบครัวที่เป็นในโรคของเบาหวานเอาเบาหวานก่อนแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
เราจะซื้ออะไรไปให้ทีเนี่ยกลัวมากว่าเออน้ำนี่ก็ไม่ได้น้ำอัดลมน้ำผลไม้ก็ไม่ได้บางอย่างใช่ไหมฮะคุณหมอ
อืม ใช่
ทีเนี้ยถ้าผมจะซื้อนมแพะไปให้เพื่อนผมทานที่เขาเป็นเบาหวานเนี่ย มันจะมีผลเสียอะไรครับและมีผลดียังไง
ก็ในนมแพะเนี่ยนะคะไม่มีข้อห้ามสำหรับคนเป็นเบาหวานนะคะเรา
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะเราสามารถทานได้ดื่มได้ปกตินะคะ
คือทานได้ดื่มได้ อืมครับ
นะคะโดยที่นมแพะเนี่ยจะมีความหวานที่น้อยกว่านมโคอยู่แล้ว
อื
นะคะแล้วแถมในนมแพะเองเนี่ยก็จะมีสารทอรีนที่มันจะช่วยเรื่องของเพิ่มประสิทธิภาพของอินซูลิน
ม เดี๋ยวก่อนอินหมายถึงคนที่เป็นเบาหวานแล้วต้องฉีด
อินซูลินนี้ ใช่ใช่ค่ะอินซูลินนี่เป็นตัวที่ลดน้ำตาลในเลือด
ตอนเช้าเช้าเนี่ยนะ อ๋อ
ใช่ไหมคะ
โอเคใช่ผมเห็นย่าผมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยต้องฉีดเข้าตัวเองตลอด
แล้วก็ ใช่ ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะไปเพิ่มประสิทธิภาพของอินซูลินนะคะทำให้
อ่ะ อืม
เราเนี่ยลดการใช้ยาน้อยลงเพิ่มประสิทธิภาพของอินซูลินในร่างกายเราทำให้น้ำตาลเราลดลงค่ะแล้วก็ใช่ค่ะใช่
อื ม ในการบริโภคนมแพะควบคู่เนี่ยเหรอฮะสำหรับคนเป็นเบาหวาน
ใช่ค่ะ
โอ้ทานได้แล้วทานได้ดีด้วย
ใช่ค่ะก็มีข้อดีของมันก็คือไปเพิ่มกลูโคสเข้าไปในร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ยสดชื่นแข็งแรงขึ้นค่ะอืม
อืม แล้วคนเป็นอ่ะเบาหวานเนี่ยมันมาคอมโบกับความดันใช่ไหมคุณหมอเบาหวานความดันเนี่ยอ่า
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมาคู่กันใช่ค่ะอืม
กับความดันล่ะคนที่เป็นความดันเนี่ยบางทีเอ่อผมว่ากินเครื่องในบ้างอะไรบ้างก็ไม่ได้หลายอย่างก็ไม่ได้นมแพะเป็นยังไง
อืม นมแพะก็ยังมี ความปลอดภัยในผู้ป่วยที่เป็นความดันสูงด้วยค่ะเนาะพวกนี้มันจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งนะคะชื่อเคโซไคนินเป็นเอนไซม์ที่ช่วยต้านการเกิดความดันสูงอะค่ะ
ครับ อืมชื่อเอนไซม์อะไรนะครับ
ทำให้ เคโซไคนินค่ะ
เคโซไคนินเดี๋ยวต้องไป
ใช่ค่ะ
Google เอาครับท่านผู้ชมอ่ะ
<laughs> ตัวนี้มันจะไปลดแองจิโอเทนซินทำให้ความดันเราลดลงได้ค่ะ
ฮะ ทำให้ลดความดันอีก
ใช่ค่ะ
โอ้โหประโยชน์ของนมแพะนี่ผมบอกตรง
อ่า นับว่าเป็นอาหารเสริมที่มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ
ๆครับ
ใช่
คือที่ผมเคยเรียนให้คุณหมอฟังตลอด
ใช่ค่ะ
ผมเองเนี่ยนะฮะเอ่อมีคนที่บริโภคนมแพะผ่านผมเนี่ยหลายต่อหลายคนก็ได้ยินนู่นนี่บ้างแต่ก็วันเนี้ยวันนี้มันมันที่คาใจในเรื่องของคนที่เป็นเบาหวานคนที่เป็นความดันเนี่ย ขอบพระคุณมากเลยที่มามาเคลียร์ในเรื่องของตรงนี้เพราะคนไทยเป็นกันเยอะมากเลยตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาเรื่องเบาหวานนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งช่วยประสิทธิภาพในอินซูลินที่ฉีดเข้าไป
ใช่ค่ะ
นะครับและความดัน
ก็ลดลดความดันสูงลงได้
ลดความดันสูงลงอีกอืมโอเค
นะคะ อืม
สรุป ผมซื้อฝากเพื่อนได้เบาหวานความดัน
ได้ ได้ค่ะไม่เป็นข้อห้ามค่ะ
นะครับ ไม่เป็นข้อห้ามแล้วแถมมีประโยชน์ด้วยวันนี้ขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับข้อมูลดีๆเพราะว่าท่านผู้ชมทางบ้านเองบางทีไปหาไป
ค่ะ
Google ดูก็ไม่รู้ถูกหรือเปล่าผิดหรือเปล่าอันนี้จากคุณหมอที่มีประสบการณ์นะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยวถามอีกเยอะเลยนะครับรอบหน้าเจอกัน
ค่ะ <laughs> ยินดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ